เดินไปเรื่อยเดินไปสักพักหนึ่งผมตัดสินใจคล้ายๆว่ามีอะไรตามหลังมาผมมาดิผมตัดสินใจหันไปมองเลยโอ้โหอีพ่ออีแม่งานเนี้ยมันเป็นลูกกลมๆคล้ายๆมะพร้าวเนี่ยครับมันลอยอยู่บนกลางอากาศห่างจากพื้นประมาณสักสักหกเมตรได้นะมันเป็นแสงไฟวับวับวับหลายสีด้วยครับจะเรียกว่าผีโป่งหรือผีป่าหรือผีผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นผีอะไร
วันนี้พบกับเรื่องราวที่ลี้ลับในสมรภูมิป่าคอนบุรี โดยอดีตอาสาสมัครทหารพรานบัณฑิตคำสีเมือง
ครับสวัสดีครับ ผมอดีตทหารพรานบัณฑิตคำสีเมืองสังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสองศูนย์อินซิเล็กกองกำลังทหารพรานกองทัพบกค่ายปักธงชัยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องค่อนข้างจะลี้ลับหน่อยที่อำเภอคอมบุรีครับผมไปอยู่ไปอยู่มาหลายครั้งอำเภอคอมบุรีแถวเสริงสางแถวคอมบุรีเนี่ยคำว่าเสริงสางมันก็เป็นชื่อที่น่ากลัวเหมือนกันครับผมไม่รู้ใครเป็นคนตั้งอำเภอนี้คำว่าเสริงสางเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีลุ่มลึกสุขุมยังไงก็ผมก็ไม่ทราบนะผมไปอยู่คอนบุรีหลายครั้งฮะบุโป่งนะแล้วผมก็ไปเจอเรื่องแปลกๆอยู่ตรงนี้ที่ที่อื่นไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่กับตรงนี้ตรงอำเภอคอนบุรีเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่าจะไปอยู่สามหรือสี่รอบนี่แหละไปช่วยป่าไม้เขาเฝ้าป่าเฝ้าอะไรนะเฝ้าสัตว์ป่าตอนนั้นผมอยู่ฐานภูรบคือมันจะอยู่สุดเลยแล้วก็จะมีฐานผู้บังคับกองร้อยแล้วก็ฐานส่วนแยกฐานส่วนแยกก็คือท่านพันโททวีผลจำใสนะท่านท่านเป็นผู้การอยู่แล้วนะ ส่วนอีกฐานหนึ่งก็เป็นฐานผู้กองผมอยู่ฐานสุดท้ายเลยเขาเรียกว่าฐานภูรบมีวันหนึ่งวันนั้นบุญเลิศไพวันผ่านเลิศไพวันเนี่ยแกเป็นพรานประจำกองร้อยผมอะได้ทุกอย่างบุญเลิศเนี่ยยอมรับผ่านเลิศผ่านเลิศชวนผมบอกเฮ้ยดิดคืนนี้ไปเดินเที่ยวป่ากันเถอะครับบอกคือถ้าเข้าป่ากับผ่านเลิศผมไปแต่ไปคนอื่นผมไม่ไปยิ่งไปกลางคืนด้วยแต่ผมเคยบอกแล้วว่าเรียนเรียนบอกแล้วว่าถ้าใครไปกับผมคุณจะเป็นพรานเก่งขนาดไหนคุณก็ไม่เคยเจอสัตว์หรอกคุณจะเจอแต่อย่างอื่นพูดง่ายสัตว์นี่ไม่เจอแน่นอนเพราะผมเป็นคนที่หากินไม่ขึ้นพูดง่ายกับป่ากับอะไรนี่ไปหายิงทรงยิงสัตว์ไม่มีทางได้หรอกเขาไปดักไก่มาได้ทีสี่ห้าตัวไก่ป่าดักหนูดักไก่ป่าดักกระรอกกระแตเขาได้มาเป็นพวงแต่ผมเนี่ยหมดสิทธิ์ไม่เคยได้อะไรกับเขาไม่รู้เป็นไรไม่เข้าใจเหมือนกันผมหากินไม่ขึ้นเขาคงไม่อยากให้ผมทำบาปอะไรประมาณนี้นะในความคิดของผมนะวันนั้นพาเลิกก็ชวนผมไปไปกลางคืนนะครับก็ได้ไฟฉายกันหัวเทียนก็เตรียมไปเลยเป็นสิบหัวเลยเขาก็เตรียมไปสิบหัวหัวเทียน ฐานไฟฉายก็เอาฐานวิทยุของทหารน่ะมาแกะแกะเพราะว่ามันมันไฟมันแรงก็บอกไฟฉายก็ประมาณห้าท่อนเพราะเอาห้าท่อนเพราะมันสว่างดีไปด้วยกันสองคนตัดออกข้างฐานเลยแต่ฐานนั้นวันนั้นย้อนกลับมานิดหนึ่งฐานนั้นน่ะตอนนั้นผมผมพวกผมนั่งคุยกันเล่นน่ะประมาณตีหนึ่งอ่ะยังไม่นอนกันเราเลี้ยงไก่ชนไว้เพราะว่ามันคือมันเป็นพื้นที่สีชมพูอ่ะเราเลี้ยงไก่ชนไว้ข้างฐานวันนั้นเสือมันเข้ามาเสียงไก่ร้องลั่นเลยส่องไฟฉายไปนะ เห็นแต่ข้างหลังปลายพาดกรอ่ะเสือเยอะจริงๆครับถ้าท่านอยากรู้อยากเห็นเสือไม่ยากมันจะมีต้นไทรอยู่หน้าฐานผมอ่ะท่านขึ้นไปนั่งเลยนั่งบนนั้นแล้วท่านจะเห็นมันเดินผ่านหน้าฐานแทบทุกวันเลยรอยมันเริ่มเลยเวลาฝนตกดินหน่อยมันจะมันจะเป็นทางลูกรังผสมดินทรายนะจะรอยเขาจะประทับตาไปเลยรอยเขาเนี่ยตามทางเขาจะเดินเนี่ยโอ้โหรอยแต่ละรอยเท่าถ้วยไก่เนี่ยเปือ แต่ถามเวลาเข้าป่ากันผมกลัวไหมก็เราไม่เบียดเบียนเขานะเขาเขาก็ไม่ค่อยมาจริงๆแล้วเขาไม่อยากเจอเราหรอกพวกเสือเนี่ยเขาจะหลบเราได้กินเราเราหลบปุ๊บนอกจากคุณจะมีจิตไม่ดีจิตไม่ประสงค์ดีกับเขานั่นแหละผมก็ไปพรานเลิศเพราะผมมั่นใจแกไงแกเป็นพรานเวลาเราเดินไปประมาณห้าเมตรเนี่ยเราจะต้องหักกิ่งไม้ไว้นะครับเพื่อกันกันหลงทางเพื่อง่ายกิ่งไม้เล็กๆเนี่ยเราหักไว้เดินไปพักหนึ่งเราก็จะหักกิ่งไว้เดินไปพักหนึ่งก็หักกิ่งไว้เวลาเรากลับมาเราจะได้กลับมาทางทางเดิมเราไงเราจะได้ไม่หลงเราฉายส่องส่องดูเงี้ยเราจะมีกิ่งไม้หักไว้ตลอดทางเราเดินไปเนี่ยก็หักที่แรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าพรานเลิศเขาหักทำไมพอผมไปสอบถามก็โอ้เพื่อจะได้ไม่หลงทางเพื่อจะได้กลับฐานถูกเดินไปแป๊บนึงก็จะหักกิ่งหักกิ่งไว้ วันนั้นเราเดินไปหลายกิโลเหมือนกันนะจนถึงตีสามไม่เจออะไรสักอย่างเลยพรานเลิศก็บ่นใจใหญ่เลยโอ้ทำไมไม่เจออะไรมั่งว่าอีหงอีเห็นสักตัวก็ไม่เจอไม่เจออะไรเลยก็ผมบอกแล้วถ้าไปกับผมไม่มีทางเจออะไรหรอกปรากฏว่าหัวเทียนไฟฉายเราขาดหมดขนาดเตรียมไปเยอะนะครับหัวเทียนไฟฉายขาดหมดเลยของผมก็ขาด เอาไปเตรียมไปสิบกว่าหัวเนี่ยไฟมันแรงจัดไงหัวเทียนมันขาดส่องไปแป๊บนึงก็ขาดส่องไปแป๊บนึงก็ขาด เรางมมืดกันเลยทีกลางคืนน่ะหาทางกลับไม่ถูกทีเนี้ยมันมืดแต่มันเป็นเดือนหงายส่องมาอยู่นะแต่เราอยู่ในในป่าดงดิบอ่ะใครเคยเข้าป่าดงดิบก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่มันเป็นเดือนหงายวันนั้นอ่ะมันส่องมาพอเห็นตะคุ่มตะคุ่มอ่ะกลับทางไม่ถูกเพราะว่ากิ่งไม้ที่เราหักหักไว้เนี่ยมันเรามองไม่เห็นแล้วพอมันเป็นคืนมืดเราไม่มีไฟฉายไงขาดกันทั้งสองกระบอกเลยพรานเลิศก็ตัดสินใจเฮ้ยพรานเลิศหลงทางไหมเนี่ยตายหายกลับทางไม่ถูกแล้วเนี่ยไม่รู้เดินมาถึงไหนแล้วมึงจะพูดสิเขาบอกมึงอยู่เฉยๆดิมึงจะพูดแล้วกูกูพาหาทางกลับเองไม่ต้องกลัวหรอกมากูกูไม่ต้องกลัวเขาว่านะพรานเลิศนะ เขาเป็นทหารรุ่นน้องผมแต่ว่าเขาอายุมากกว่าผมก็กูมึงกูมึงอ่ะพูดกันอ่ะพอเดินไปสักพักหนึ่งผมแปลกใจมีคนเดินสวนทางมาในป่าดงดิบนะ ตามหลักมันจะไม่มีคนเข้ามานะครับในป่าดงดิบเนี่ยวันนั้นเราแปลกใจมีรู้อะไรมาเขาเดินมาประมาณห้าคนอ่ะ คนข้างหน้า รู้สึกจะมีไฟริบหรี่ริบหรี่อยู่หน้าผากเนี่ยปกติถ้าเขาเห็นทหารในป่างั้นเขาวิ่งหนีหนีป่าราบเลยนะครับเขากลัวพวกเราจะจับเขาพูดง่ายๆอ่ะเพราะว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่รักษาป่าอยู่รักษาป่าอยู่ ชาวบ้านเขาไม่กล้าเข้ามาแต่วันนั้นเขาเขาเดินตรงดิ่งมาหาเลยมันมืดน่ะไม่มีอาการแสดงกลัวอะไรเราเลยพอเห็นทหารแต่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นทหารหรอกตอนนั้นมืดนะพอเขาเดินมาใกล้เขาไม่แสดงอาการเลยนะพรานเลิศถามเออผมจะออกถนนใหญ่จะออกไปได้ไงนี่พรานเลิศถามเดินตรงไปเลยเขาบอกเขาพูดสั้นๆนะเดินตรงไปเลยอย่าไปเลี้ยวที่ไหนผมมั่นใจว่าพวกคนกลุ่มนี้ไม่ไม่ใช่คนนะครับเขามาบอกเส้นทางเราเฉยๆที่เราหลงป่า เขาไม่กลัวเขาไม่แสดงอาการกลัวเราเลยแล้วไอ้คนอีกสี่คนข้างหลังมันเงียบมันไม่พูดนะมันเงียบเลยเราก็เดินเราก็หลบทางให้เขาหน่อยหนึ่งเขาก็เดินสวนไป ผมมองที่ที่ตั้งพื้นพื้นขาเขาน่ะ ผมก็ตกใจเพราะว่ามันคล้ายๆคนลอยหาคนลอยไปเอาแต่ร่างลอยไปอะลอยไปลอยไปลอยผ่านเราไปพอเขาลอยผ่านไปคนสุดท้ายผมหันไปปุ๊บหันไปมองดูอ๋อพวกนี้ทำไมไม่มีขาผมหันไปมองงี้ ปรากฏว่าเขาหายไปเลยหายไปเฉยๆพอผมหันกลับไปปุ๊บเนี่ยหายไปหายเงียบไม่มีคนเลยผมตกใจผมถามแล้ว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  รู้อะไรไหมนี่เห็นอะไรไหมนี่พันโรจน์มึงมึงอย่าพูดมึงห้ามพูดพันโรจน์กูรู้กูรู้แล้วกูรู้ก่อนมึงพันโรจน์บอกนะ ไม่ผมพูดห้ามพูดเด็ดขาดแล้วมึงอย่าไปพูดให้ใครฟังอะไรในฐานเขาเขาว่าผมนี่ผมเพิ่งมาเปิดเผยครั้งแรกเนี่ยครับมาออกรายการเนี่ยผมเพิ่งพูดครั้งแรกเลยนะที่ผีป่ามาบอกทางเราเนี่ยพอเราเดินไปประมาณสามสิบกว่านาทีนะเกือบชั่วโมงได้เราไปเจอถนนใหญ่เลยเออเขาบอกเราทางตรงเป๊ะเลยเราไปเจอถนนใหญ่พอเราเจอเจอถนนใหญ่แล้วเราก็จำทางได้แล้วเราก็เดินเข้าหาฐานเราได้นั่นคือครั้งหนึ่งที่ผมเจอผมไม่รู้จะเรียกว่าไงอาจจะเป็นผีป่ามาบอกทางเราก็ได้เพราะเราสองคนก็เป็นพูดง่ายๆก็เป็นคนดีมีศีลธรรมพอสมควรอ่ะไม่ใช่คนอะไรเกเรอะไรนะแล้วแล้วมีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยู่ฐานผู้รบนั่นเนี่ย แต่ว่าผมฝากเพื่อนไปซื้อบุหรี่ไว้หีบหนึ่งกองทิพย์เพราะว่าเขามาที่ตลาดคอนบุรีเนี่ยเขาจะมาซื้อเสบียงอาหารน่ะแล้วมาส่งเราตามฐานต่างๆฐานเราอยู่สุดเลย ปรากฏว่าวันนั้นเขาไม่มาส่งอาหารเราเพราะว่าหมูป่ามันวิ่งชนหมูป่าฝูงมันมันจะมีหมูหมูโทนกับหมูฝูงนะหมูโทนจะเขาจะหากินตัวเดียวหมูโทนเนี่ยแต่ถ้าหมูฝูงเขาจะไปกันเป็นสิบยี่สามสิบเลยหมูฝูงเนี่ยเขาจะตามกันเป็นพวนเลย วันนั้นมันเป็นทางถนนลูกรังเนี่ยรถรถจะวิ่งผ่านไปง่ายๆก่อนจะมาถึงฐานใหญ่ปรากฏว่าหมูป่าฝูงหนึ่งมันกำลังข้ามทางอยู่พลขับเนี่ยไปบีบแตรใส่มัน มันตกใจครับมันทำไงไหมมันวิ่งชนไอ้ยางล้อรถยนต์น่ะรถโตโยต้าไดน่าหกล้อแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ผลิตออกมาขายแล้วป้ายกงจักรแต่เป็นรถทหารจะมีป้ายกงจักรติดอยู่มันวิ่งชนเอาจนล้อแตกเลยปรากฏว่าทหารอยู่บนรถเนี่ย เขาก็เขาก็ยิงสกัดมันนะไม่ให้มันมาวิ่งมาชนยางล้อรถยนต์อ่ะ ได้หลายตัวเหมือนกันวันนั้นไอ้เนี่ยเขี้ยวมันอ่ะมันชนเอาชนเอายางระเบิดทั้งหลายเส้น เขาก็เลยไม่ได้มาส่งอาหารผมเพราะรถมันเสียวันนั้นเขาวอมาหาผมตอนเย็นไอ้ดินมาเอาบุหรี่นะเว้ยมาเอาบุหรี่นะมาเอาคืนนี้เลยว่ะเดี๋ยวหมดคือพูดง่ายบุหรี่มันมันไม่ค่อยมีดูดกันอ่ะพูดง่ายมันจะมีแต่ยาเส้นดูดกันนะทหารก็จนๆนะคือเราเป็นคนดูดบุหรี่ไงครับมันจะลงแดงอ่ะคืออีผ่านไปคืนนึงก็เลยตัดสินใจชวนกับประทวนสุขนินอ่ะ ไปด้วยกัน ไกลก็ประมาณเกือบยี่สิบโลประมาณสิบแปดโลได้เดินจากฐานผมไปนะไปหาฐานผู้การนะก็เดินไปเอาบุหรี่กันก็ไป กลางคืนไปคืนนั้นแหละ หัวค่ำมาก็เดินไปไปถึงนู่นประมาณห้าทุ่มกว่า ไปถึงฐานเพื่อนอ่ะเขาก็ต้อนรับเราอย่างนี้กินข้าวกินน้ำยังเพื่อนกินแล้วอ่ะกินเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเอาบุหรี่เขาบอกเฮ้ยนอนดิมันมันดึกแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลับหรอกเดี๋ยวเสือคาบไปแดกเพื่อนผมว่านะไม่เป็นไรผมเอาปืนไปด้วยก็บอกหนึ่ง แต่ประทวนไม่ได้ถือปืนไปประทวนเขา คือที่ที่ที่ฐานน่ะเขาจะเอาปืน ไปวางไว้มันจะมีที่วางปืนอยู่แล้วเขาเอาโซ่ร้อยไว้นะเพราะว่ามันไม่มีการปะทะอะไรกันแต่ถ้าใครไม่อยากเอาไปวางไว้นั่นเอาไว้หัวเบิมก็ได้ไม่เป็นไรเขาไม่ห้ามแต่ถ้าใครอยากเอามาวางไว้ที่ที่บกที่รองพบร้อยอยู่เขาก็ไม่ว่าเขาเขาเขาไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องเอามาปืนไว้นี่ไหมแต่ประทวนมันเอาไปไปไว้ไปไว้กับนายแต่ปืนผมเนี่ยผม ใส่จาระบีใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมก็เอาผ้าผ้าขาวม้าเราพันไว้บนหัวนอนผม อีกกระบอกที่ผมถืออยู่เป็นปืนส่วนตัวผมพูดง่ายปืนปืนอากาศส่วนตัวผมอะ ไม่ไม่ใช่ปืนหลวงเนี่ยผมผมผมใช้ปืนส่วนตัวนะแต่ปืนหลวงผมรักษาอย่างดีเลยขัดสะอาดกิ๊กไว้เลยแล้วก็ผ้าขาวม้าพันไว้ ทิ้งไว้บนหัวนอนผมก็ถือปืนส่วนตัวอยู่แต่ทวนนี่ไม่ได้ถือปืน ขากลับมาแล้วก็เดินมานะครับเดินมาสองคนน่ะ วันนั้นมันเดือนหงายสว่างเลยเดินมาตามทางลูกรังอ่ะ เดินมาเรื่อยผมรู้สึกว่ามีอะไรตามหลังผมมา ผมผิดสังเกตหลายครั้งแล้วผมหันกลับไปมองข้างหลังนะมันมีอะไรบางอย่างตามหลังผมมาตลอดอ่ะ หลังจากผมออกจากฐานผู้การมา ผมก็แงะมองหลังเรื่อยเอ๊ะอะไรมันตามหลังเรามาวะจนไอ้ทวนมันถามมันอดสงสัยไม่ได้เฮ้ยดิด มีอะไรเหรอวะ ทำไมแงะไปมองข้างหลังบ่อยจังผมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเหมือนมีอะไรตามหลังเรามาตลอดเลยเนี่ย บอกเฮ้ยมึงคิดมากเฉยๆหรอกอะไรจะมาตามหลังเราวะ มึงคิดมากเฉยๆหรอกเพื่อนมันว่านะไอ้ไอ้ไอ้ประทวนสุขนิน ผมก็เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดินไปสักพักหนึ่งผมตัดสินใจคล้ายๆว่ามีอะไรตามหลังมาผมมาดิผมตัดสินใจหันไปมองเลยโอ้โหอีพ่ออีแม่งานเนี้ย มันตามมาจริงๆครับมันตามผมมานานแล้ว ถ้าใครรู้ถ้าใครรู้ใครให้คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่ามันคืออะไรคอมเมนต์มาด้วยถ้าท่านถ้าท่านรู้ว่าตัวนี้มันคืออะไรนะครับ มันเป็นลูกกลมๆคล้ายๆมะพร้าวเนี่ยครับ มันลอยอยู่บนกลางอากาศห่างห่างจากพื้นประมาณสัก สักหกเมตรได้นะมันตามหลังผมมาเลย มันเป็นแสงไฟวับวับวับหลายสีด้วยครับ จะเรียกว่าผีโป่งหรือผีป่าหรือผีผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นผีอะไรแต่มันไม่ใช่อย่างอื่นแล้วมันต้องเป็นผีอ่ะมันเป็นกลมๆเหมือนลูกมะพร้าวเราเนี่ยครับ เท่ากับประมาณประมาณขนาดนี้ครับปั้นผมสองกำปั้นรวมกันประมาณขนาดนี้แต่มันจะเป็นแสงสว่างมากเลยนะครับแสงสว่างมากเลยตามหลังผมมาประมาณห่างประมาณสิบเมตรได้อะผมหาเขาหลบผมไม่ทันพูดง่ายๆจังหวะผมหันกลับไปมองเลยเขาหลบผมไม่ทัน เพราะว่าเขาตามผมมานานแล้วเพราะผมผมรู้ผมสังเกตได้ว่าเขาตามผมมานานแล้ว พอผมมองหันเห็นเขาปุ๊บโอ้ยเขาเลาะออกข้างทางเลยทีนี้เออพอพอรู้ว่ามีมีคนเห็นแล้วมีทหารเห็นแล้วมันเลาะออกข้างทางเลยออกไปทางขวามือผมเลาะไปแล้วเขาก็แซงหน้าผมไปเลยนะมันเป็นเป็นป่าพงป่าอ้อสองข้างทางนะเป็นป่าพงป่าอ้อเขาก็เลาะข้างทางไปเลาะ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 ไป เลาะไปเสร็จเขาก็ไปดักหน้าผมไว้เลยเออไปไปขวางทางผมไว้เลยทางที่เราจะเดินไปไปขวางเราไว้เลย ผมว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรวะทำไมมาขวางทางเราไว้เป็นอย่างที่ผมเรียนบอกมันเป็นเท่ากับใหญ่กว่ากำปั้นผมเป็นขนาดนี้เท่ากับลูกมะพร้าวเกือบเท่าลูกมะพร้าวอ่ะแต่มันจะเป็นแสงวับวับวับหลายสีด้วย บางคนก็บอกผีกระสือผีโปงผีโพงผีเป้าผมไม่รู้ว่าเป็นมันเป็นอะไรพูดง่าย แล้วเขาหยุดนิ่งอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะหยุดอยู่กลางถนนนั่นขวางทางไม่ให้เราไปไว้ไงขวางทางเรา เขาเลาะข้างทางมาไงที่แรกผมเขาอยู่ข้างหลังผมเขาก็ แซงผมมาเขาลอยกลางอากาศแซงมาปุ๊บเขามาขวางทางไว้ประมาณสิบเมตรเขาขวางทางไว้ผมก็จ้องดูอยู่ไอ้ทวนก็จ้องดูอยู่ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ สักพักหนึ่งเขาดิ่งมาหาเราเลยลอยดิ่งดิ่งดิ่งมาหาเลย ไอ้ทวนบอกไอ้ที่ ยิงมันสิมึงเอาไว้ทำพ่อมันมันจะเข้ามาหาเราแล้วไอ้ทวนบอกให้ผมยิงกันน่ะมึงจะเอาไว้ทำพ่อมึงไงยิงมันดิวะ ผมก็ยกปืนได้เลยปลดเซฟโอ้โห นักวิ่งอ่ะนักวิ่งที่เร็วที่สุดในโลกหรือว่าเสือจากัวที่ว่าเสืออะไรนะที่ว่าวิ่งเร็วที่สุดอ่ะ ก็ยังสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เลย อืมเขาไปเลยครับพอผมยกปืนใส่เขาผมยังไม่ผมปลดเซฟขนาดยังไม่ได้เหนียวไกลเลยนะโอ้ไวมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็งงว่าทำไมเขารู้ว่าเป็นปืนเออ แสดงว่ามันต้องรู้แสดงว่ามันมันต้องมีจิตวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งแสดงว่ามันมันมัน เอาง่ายๆเป็นผีพูดง่ายถ้าไม่ใช่ผีมันจะรู้ว่านี่คือปืนจะยิงเขา เขาไปอย่างไวเลยปุ๊บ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 จนจนผมยิงไม่ทันนะพูดง่ายเสือที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกเสือชีต้าหรือไงเนี่ยมาเจอไอ้ไอ้ก้อนไฟก้อนนี้นะ หลบไปเลยอายไปเลยอ่ะมันไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย แล้วผมไม่ได้เห็นคนเดียวนะครับประทวนก็เห็นแต่ประทวนสังประทวนเขาตายแล้วตอนนี้เขาเป็นไข้ป่ามาเรียตายแล้วผมอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรผมก็เดินไปถึงฐาน ฐานฐานฐานผู้กองผู้กองออกมายืนเต็มเลยทหารเจ็ดแปดคนยืนเฮ้ยพวกมึงมาจากไหนผมก็ไฟฉายส่องใส่ตัวผมนะกลางคืนเพื่อให้เขารู้ว่าเราเป็นเป็นเป็นทหารกองร้อยเดียวกันส่องใส่ใบหน้าส่องใส่อะไรเพราะมันจะมีเวรยามเข้าอยู่ ส่องใส่ใบหน้าผมเขารู้ว่าผมเป็นทหารเฮ้ยผู้กองถาม ไปไหนมาเนี่ยโอ้ไปไปสวนแยกมาครับไปฐานผู้การมาไปเอาบุหรี่มาผมฝากบุหรี่เขาไว้เขาไม่ได้เอามาส่ง เฮ้ยมึงเห็นอะไรหรือเปล่ามันผ่านฐานไปเมื่อกี้เป็นลูกไฟกลมลอยมาเลยไม่ใช่ผมเห็นผู้กองก็เห็นแล้วก็นายสิบก็เห็นแล้วก็ทหารที่เข้าเวรอยู่สี่ห้าคนเขาก็เห็นเขาเห็นเห็นเพราะมันหนีจากผมมาเพื่อไงไอ้แสงไฟตัวเนี้ยแล้วมันผ่านหน้าฐานผู้กองไปเขาเขาเรียกกันมายืนยืนดูเต็มเลยนายอ่ะเกือบสิบคนมายืนดูเต็มไอ้ลูกไฟลูกเนี้ยเฮ้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่าพวกแกเห็นไหมบอกเห็นครับเขาผ่านผมมาเมื่อกี้เขาผ่านเขามาเจอผมเขาจะทำร้ายผมด้วยเขาดิ่งมาหาผมผมจะเอาปืนยิงเขาเขาเลยหนีมาเนี่ยบอกเฮ้ยอันตรายเว้ยไปไปไปกลับฐานนะ เสือเสือมันยิ่งเยอะอยู่ผู้กองบอกนะนั่นคือครั้งหนึ่งที่ผมเจอถ้าถ้าใครรู้ว่ามันเป็นเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ มันเป็นลูกไฟนะกลมๆแล้วมันลอยกลางอากาศได้ มันมีชีวิตมีจิตวิญญาณด้วยดูมันมันลอยข้างหลังผมมาดักข้างหน้าผมแล้วมันจะดิ่งเข้ามาหาผมด้วยซ้ำไปแต่ผมยกปืนจะยิงก่อนมันเลยหนีมันกลัวปืนเออผีกลัวปืนผมก็งงทำไมต้องกลัวปืนก็ไม่รู้นั่นคือครั้งหนึ่งที่ผมเจอนะที่ป่าที่คอนบุรี